ต้องเจอกับใคร ประธาน IBF เคาะแล้ว เพชรโกศล กำปั้นไทยได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลก หนึ่งร้อยแปด ป.เจ้าสน ธนงศักดิ์สิมศรีหรือชื่อในวงการมวย เพชรโกศลกรีนซึดะ กำปั้นไทยที่เป็นมวยสร้างของกรีนซึดะยิมโปรโมชั่นใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นเตรียมที่จะก้าวสู่บัลลังก์โลกเดิมทีเพชรโกศลกรีนซึดะที่เป็นฝ่ายเอาชนะมาซาทากะทานิกุชิกำปั้นชาวญี่ปุ่น สองถึงหนึ่ง เสียงในไฟตัดเชือกเมื่อปลายปีก่อนจะต้องได้สิทธิ์ชิงแชมป์กับมาซามิชิยาบุกิเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกแต่ทางด้านเจ้าของตำแหน่งชาวญี่ปุ่นตัดสินใจสละเข็มขัดเลื่อนไปชกในรุ่นฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ทำให้เข็มขัดแชมป์รุ่นจูเนียร์ฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ว่างลงทำให้ล่าสุดคาร์ลอส ออติสจูเนียร์ประธานคณะกรรมการสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ได้ออกมายืนยันว่ากำปั้นชาวไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เป็นรองอันดับสองของรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกที่ว่างลงกับคริสเตียนอาราเนตารองอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์พร้อมกันนี้ยังได้กำหนดวันและสถานที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยกำหนดการชกเดิมพันเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทจะจัดที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้สำหรับธนงศักดิ์สิมศรีกำปั้นไทยมีสถิติการชกอาชีพที่ไม่ธรรมดาชนะ สามสิบแปด ชนะน็อก สามสิบสี่ ครั้งและแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวนอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ชกที่ประเทศญี่ปุ่นหลายไฟต์ขณะที่คริสเตียนอาราเนตามีสถิติชนะ ยี่สิบห้า ชนะน็อก ยี่สิบ และแพ้ สอง ครั้ง